โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ผมภูมิแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft รีวิว Add-on เช่นเคยนะครับผมซึ่ง Add-on ในวันที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Add-on รวมตัวละครอนิเมะสุดเท่นะครับผมซึ่ง Add-on นี้จะมีลูกเล่นกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับโอเคหลังจากที่เราสร้างโลกมานะครับลง Add-on อะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะมีของมาให้ผมซึ่งของอันเนี้ย ผมลองดูแล้วมันใช้ไม่ได้สักอันเลยนะยกเว้นอันนี้นะครับเป็นท่า อิโมจินะครับผมก็ถ้าเรากดคลิกเข้าไปก็เนี่ยเราจะเดินไม่ได้ขยับไม่ได้เลยเหมือนเป็นแบบ ตั้งเป็นหุ่นประมาณนั้นอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันทำไปทำไมนะครับโอเคเราอย่าไปยุ่งดีกว่าเรามาเข้าเรื่องกับอันนี้แล้วกันนะไอเทมพวกนี้เลยนะครับผมนี่คุ้นๆไหม Add-on นี้นะครับคือคนสร้างคนเดียวกันนะครับผมแต่ว่าช่อง YouTube เขาหายไปไหนไม่รู้ตอนนี้ผมก็เลยโหลดจากเว็บเอานะครับเว็บเขายังมีเว็บให้โหลดอยู่นะแต่ว่าช่อง YouTube อ่ะเขาหายนะครับก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะว่าคลิปเบนเทนของผมอ่ะที่ผมรีวิวไปอ่ะรีวิวจากไอช่อง Add-on จากช่องคนนี้แหละที่ผู้สร้างคนนี้แหละต้องไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมลิงก์หายนะครับเพราะว่าช่องคนสร้างอ่ะเขาหายนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะวางเป็นลิงก์เว็บแทนละกันนะครับ <laughs> โอเคแก้ขัดไปก่อนก็ Add-on นี้เหมือนผมจะเคยรีวิวไปแล้วครั้งนึงแต่ว่าไออันนั้นอ่ะมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่อันนี้เขาเหมือนแบบรีเมคอ่ะเป็น Add-on อะไรนะ RYP Anime Remake นะครับผม Remake คือแบบก็คือรีเมคอ่ะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันก็รีเมคนั่นแหละนะครับผมรีเมคตัวละครทั้งหมดเลยซึ่งตัวละครเก่าหายหมดแล้วเขาก็เพิ่มตัวละครใหม่มานะครับผมเนี่ยเห็นไหมปกติตัวละครเก่าเนี่ยมันจะเยอะมากๆนะครับแต่ตอนเนี้ยเขาออกแล้วรีเมคใหม่ก็เปลี่ยนเป็นพวกนี้แทนนะครับตามนั้นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรีวิวตัวนี้ก่อนเลยนั่นก็คือโกฮังนะครับผมปึ๊บ นี่คือโกฮังนะครับนี่ดูดิเอฟเฟกต์สวยขึ้นนะครับผมแล้วก็โมเดลก็ดีขึ้นด้วยนะหลังจากที่รีเมคมาแล้วก็ดีนะก็ดีนะครับโอเคอันนี้คือท่าต่อยธรรมดานะครับผมนี่ นะตามนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็จะมีไอเทม skill ต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วมันก็จะมีท่าชาร์จด้วยนะครับผมซึ่งท่าชาร์จนี่ก็กดย่อค้างนะครับเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยรู้สึกเอฟเฟกต์สวยขึ้นมากเลยนะครับตามนี้แหละโอเคมันก็จะมี energy ให้เราชาร์จนะครับผมนะเห็นตรง energy ข้างล่างไหมตรง stamina ผมอ่ะนั่นแหละนะครับก็ผมจะใช้วิธีโกงแล้วกันวิธีเหมือนเดิมฮะทับ scoreboard นะครับผม player แล้วก็ add นะครับเอาไปไหนหรอ add นะครับผมแล้วก็ add p นะครับแล้วก็ ene ene นะครับแล้วก็ 99999 9 ตามนี้นะครับอ่ะตอนนี้ energy ผมเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิว skill ของโกฮังครับผม skill แรกก็จะเป็นมาเซนโก โอ้เอฟเฟกต์อย่างสวยอะ lag รู้สึกจะ lag ขึ้นด้วยนะ ใช่ไหมเหมือนจะ lag ขึ้นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูมุมมองอีกมุมมองนี่มาเซนโก ปล่อยสิอย่าชาร์จโคตรนานโอ้เอฟเฟกต์สวยขึ้นแล้วก็ lag ขึ้นด้วยนะครับ <laughs> ตามนั้นแหละโอเคต่อไปก็จะเป็นคาเมฮาเมฮานะครับผมคือพลังคลื่นเต่านั่นเองพลังคลื่นเต่า อย่า ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกรอบให้ดูรอบมาพลัง คลื่นเต่า นี่ ระเบิดกระจายนะครับตามนี้เลยต่อไปจะเป็น free kick นะครับเป็นท่าแบบต่อยอ่ะเป็นท่าแบบ skill การโจมตีอ่ะประมาณนั้นนะครับในเรื่องดราก้อนบอลโอเคแล้วก็นี่จะเป็นคีเวฟ คีเวฟ อ๋อเป็นการระเบิดพลังนะครับผมตามนี้เลย โอเค แล้วก็ skill นี้ครับ uppercut uppercut ฟึบเป็นการต่อยขึ้นแค่นั้นแหละมาเดี๋ยวเรามารีวิว skill นี้กันนะผมก็จะเป็น skill เปลี่ยนร่างเป็นร่าง Beast นะครับโกฮัง Beast นั่นเองมา ฟึบ นี่แอนิเมชันมีเหมือนเดิมเลย อ๋อ อันนี้เป็นร่างในดราก้อนบอลซูเปอร์ฮีโร่นะครับเป็น The Movie ล่าสุดเลยนะครับในณตอนนี้นะ โอเคนี่คือร่างโกฮัง Beast นะผมสังเกตตรง อะไร stack ผมอะ stamina ตรง ความโกรธอะ fury นะครับไอตรงสีแดงๆอะมันจะลดลงไปด้วยเหมือน add-on เบเทสเลยนะครับพอมันลดถึงศูนย์อะถึงเลขศูนย์มันก็จะกลับคืนร่างเดิมนะครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนร่างก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็แค่เปลี่ยนร่างแค่นั้นแหละ <laughs> เนี่ยท่าอะไรก็เหมือนเดิมเลยนะหมาเซนโก้ น้ำแสงปีศาจปิ้ว อ้าวหาย <laughs> ระเบิดหายไปไหนอะ มันจะมีท่าวิ่งด้วยนะครับนะตามนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็จะมีท่าวิ่งแล้วกระโดดพุ่งไปเอากระโดดพุ่งไม่ได้พุ่งนี่แบบนี้เลยนะครับมันจะพุ่ง มันบินไม่ได้แต่มันพุ่งได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้โอเคพลังคลื่นเต่า เสียดายนะที่มันไม่มีท่า อะไรนะซุปเปอร์ระเบิดพลังไอ้ลำแสงมารอะไรสักอย่างอ่ะผมลืมชื่อแล้วนะครับ <laughs> ตามนั่นแหละมันอยู่ใน The Movie อะเนาะ ก็ตามนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็ผมลบ fury ออกก่อนดีกว่ามันช้าเกินไปต่อไปเดี๋ยวเราไปกดที่ตรง item กากบาทนะครับเพื่อคืนกลับเป็นร่างเดิมแบบนี้นะครับผมไปรีวิวตัวต่อไปกันเอาอะไรเนี่ย เอา <laughs> เดี๋ยว <laughs> อยู่ดีก็มีพลังโอเค ตัวต่อไปผมก็จะเป็นโกคูแบล็กนะครับนี่ตัวนี้ผมชอบมากซึ่งหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนั่นแหละนะครับฟึบนี่โกคูแบล็กนะครับผมเอาแป๊บหนึ่งเอา item ออกก่อน item เยอะชิบหายเลย <laughs> อ่ะนี่คือโกคูแบล็กนะครับผมนี่เป็นอันนี้คือการตีธรรมดานะครับโจมตีธรรมดา ก็เหมือนจะตีช้าๆหน่อยนะมันก็ไม่ได้เร็วมากนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นท่าวิ่งนะครับผมปุ๊บพุ่งไปแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยแล้วก็ท่าชาร์จฟึบ นี่ท่าชาร์จก็จะดูแบบเป็นพระเจ้าสักหน่อยก็โกคูแบ็กมันก็อ้างตัวเองว่าเป็นพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคเรามาดูท่า skill ของโกคูแบ็กกันเลยนะครับผมท่าแรกก็จะเป็น Black Kamehameha หรือพลังคลื่นเต่าสีดำนั่นแหละนะครับ พลังคลื่นเต่า ก็จะเป็นก็เหมือนมันเป็นพลังขึ้นต่อแหละเขาแค่เปลี่ยนสีอะแค่นั้นอะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากอะโอเค Energy Ball ครับ ปึ๊บ เป็นการ ปล่อยลูกบอลใช่ไหมพลังลูกบอลนะครับ ตามนี้โอเคต่อไปก็จะเป็น อะไรเนี่ย Ki Blade เหรอ Ki Blade อ๋อดาบเหรอ หรือไงอ๋อ อ้าวดาบบักดาบบักเดี๋ยว ก็เอาง่ายๆเหมือนจะเป็นพลังของโกคูแบ็กอ่ะมันจะมีดาบด้วยนะครับแต่ว่า เหมือนจะยังใช้ไม่ได้ในร่างนี้ตอนจะมันน่าจะใช้ในร่างโรเซ่มากกว่านะครับเดี๋ยวให้ดู Energy Ball ใหม่ฟึบ นี่ ปาไป แบบนี้นะครับผมนี่โคตรเท่แล้วก็ Head Smasher อ๋อเป็นการทุบเหรออ๋อโอเค ได้อยู่นะแล้วก็ Uppercut ปิ้ว <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรมาก <laughs> แค่เนี้ย uppercut แค่เนี้ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูร่าง ซุปเปอร์ไซย่าโรเซ่กันเลยดีกว่านะครับโรเซ่นั่นแหละปะ ทำไมเสียงภาคเป็นงั้นวะ <laughs> นี่การเปลี่ยนร่างเป็น โกคูแบ็กโรเซ่นะครับ โคตรเท่หัวชมพูแบล็คพิงค์เลยไหมล่ะแบล็คพิงค์ของแท้ <laughs> มานี่มีการเอาเคียวออกมาด้วยนะครับ อ๋อโคตรเท่ เนี่ยท่าโจมตีธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นท่าฟันเคียวเลยเนี่ยเอาเคียวฟันนะครับอ๋ออย่างเท่เลย นี่โอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้คิ เบลดกันดูฟึบ นี่เอาดาบออกมาอ๋อพลังแห่งดาบ ฟึบฟึบฟึบอ๋ออย่างเท่นะครับแล้วก็อันนี้ก็ skill อื่นก็เหมือนเดิมนะปล่อยพลังขึ้นต่อเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะเปลี่ยนแค่โมเดลนะ <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรมากนี่โคตรเท่โอเคนี่ก็เท่นะผมชอบมากเลยโกคูแบ็กเนี่ยถ้ามีร่างซูเปอร์ไซย่า ขั้นต่อไปเนี่ยก็มันจะเป็นผมยาวๆเหมือนซูเปอร์ไซย่าขั้น3อ่ะนะครับมันจะอยู่ในภาคซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่นะครับเป็นภาคอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ออกทะเลชิบหายโอเค ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคมาถึงตัวต่อมาผมก็จะเป็นโกโจซาโตรุนั่นเองฟึบนี่คือโกโจนะโกโจนี่มาทุก add-on จริงๆบอกเลย <laughs> ไอคนสร้างคนนี้สงสัยจะชอบโกโจมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ของโกโจกันอันนี้ไม่มีเปลี่ยนร่างนะไม่มีถอดหน้ากากนะครับมา skill แรก ฟึบนี่อย่างเท่นะครับก็จะคล้ายๆกับ add-on ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้าโอเคต่อไป skill สีน้ำเงินคืออะไร ไม่แน่ใจอ่ะโคตรแหลกเลยวะอะไรอ่ะ คืออะไรวะ แต่ skill สีแดงเท่นะ ปิ้ว เท่ดีนะ โอเคต่อไปก็จะเป็นนี่เลยอ๋อ มูราสกิใช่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 มูราสกิ นี่ เอาอากะมูราสกิ ทำไมมันเงียบๆวะ อ๋อ นี่พลังม่วงมาแล้ว โอ้ เอฟเฟกต์เยอะเกิน <laughs> มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ ผมก็งงๆอยู่อ๋อทำไมมันเงียบๆอ๋อมันเพิ่งมานะ <laughs> โอเคฟึบอ่ะอันนี้ก็เป็นท่าชาร์จของโกโจก็เหมือนโกฮังเลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยกลางอาณาเขตไปลุยกัน กลางอาณาเขตมาอีกแล้ว เหมือนเดิมเลย อาณาเขตของโกโจนะครับนี่ก็จะเอฟเฟกต์ก็จะแบบไม่ได้เยอะเท่า add-on ก่อนหน้าที่ผมรีวิวไปนะครับแต่ว่าก็เจ๋งดีนะ มันเจ๋งตรงที่โมเดลเขา bug อีก bug อีก <laughs> bug อีก มันน่าจะเป็นเวอร์ชัน beta ของเขาด้วยแหละนะครับมันก็เลยมีตัวละครน้อยนะอ่ะก็ตามนี้แล้วกันสำหรับโกโจก็หมดแล้วมีแค่นี้เลยนะโอเคอาณาเขตหายไปแล้วแล้วก็ uppercut เหมือนเดิมแปะ <laughs> แล้วก็ยืนท่า pose โอเค ตัวต่อไปผมก็จะเป็นตัวอะไรหนอตัวอะไรคินจิ ฮาคาริคินจิเหรอ ตัวอะไรวะอันนี้ผมไม่รู้จักอ่ะ ไม่ค่อยติดตามเท่าไหร่นะอ่ะอันนี้ตัวอะไรหนอใครรู้ก็บอกด้วยนะครับผมเปลี่ยนร่างได้ด้วยว่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน skill แรกเทนดอ ประตู เดี๋ยวนะ <laughs> ท่าอะไรวะโอเคต่อไป Heavy Punch อุ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์สวยเอฟเฟกต์สวยเฮ้ยเอฟเฟกต์สวยเดี๋ยวแต่ผมงงกับท่าแรกว่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคืออะไรแต่ Heavy Punch สวยอะดูดิเนี่ยเอฟเฟกต์สวยนะโอเคต่อไปก็จะเป็นอะไร Curse Combo ฟึบ โอ้โห เอฟเฟกต์สวยมากนะครับเอฟเฟกต์สวยจัดโอเคต่อไปก็จะเป็น Head Crush คืออะไรวะ อ๋อโหเป็นการโหม่งเหรอ มาเดี๋ยวเรามารีวิวอันนี้กันก่อนนะครับเป็น skill เปลี่ยนร่างไป อ๋อถอดเสื้อ อุ้ยอะไรอ่ะข้างบนอ่ะ777เดี๋ยวมันคือตัวอะไรวะทำไมผมไม่เคยเห็นวะ <laughs> หรือผมตกข่าวกูนี่กูอยู่ในถ้ำมาหรือเปล่าเนี่ยคือกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้ <laughs> ตัวอะไรวะทำไมผมไม่รู้อะไรเลยวะ มันตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเต้นอีก อ้าวแล้วมันก็เต้นอยู่อย่างเงี้ยเหรอ โอ้อ๋อวิ่งได้ครับวิ่งได้ถ้าเราหยุดแล้วมันก็เต้น <laughs> ถ้าเราชาร์จอะ ชาร์จก็จะเหมือนกอดอกนะครับ แต่ทำไมมันต้องเต้นวะ <laughs> เอฟเฟกต์ก็เยอะเหลือเกินเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill มันก็เหมือนเดิมแหละ skill เนี่ย เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่ถอดเสื้อแล้วก็เต้นแค่นั้นแหละ <laughs> หมดแล้ว โอเคไปดีกว่าโอเคตัวต่อไปอันนี้ก็น่าจะจากนารูโตะนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันเพราะผมไม่ค่อยได้ดูนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันฟึบ เป็นการปล่อยไฟนะครับปล่อยไฟคาถาไฟโอเคต่อไป skill ที่2ฟึบ คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็คืออะไร skill 1ก็สวยดีนะเนี่ย อ่ะ skill 3ครับคืออะไรเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ อย่างเท่อะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะขอใหม่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวรอ cooldown skill นะแต่ว่า skill 2นี่คืออะไรวะแป๊บนึงนะผมลองใช้กับพวกไก่พวกแกะดู ใช้ไม่ได้ อ๋อเป็นการดูดแค่เนี้ยดึงมาแค่เนี้ยแค่นี้เลย แต่ skill อันนี้เท่ว่ะเนี่ย เท่จัดอ่ะ โอเคต่อไปก็จะเป็นนี่เลย Blue Fire Cut คืออะไรวะ เป็นการทุบแค่นี้เหรอ แค่นั้นเลยเหรอไม่ได้มีอะไรเหรอ <laughs> คือที่ผมเปลี่ยนมุมมองเร็วๆก็ไม่ต้องสงสัยนะผมอยากดูหลายๆมุมมองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมมองนี้บ้าง skill 3เอาใหม่ฟึบเนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ฟึบ อ่ะเป็นการทุบแค่นี้เหรอ อ๋อโอเค ไม่ได้มีอะไรมากนะครับโอเคแล้วก็ uppercut เหมือนเดิม uppercut นี่เหมือนกันทุกตัวเลยท่าเหมือนกันหมดเลยโอเคไปดูตัวต่อไปกันตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นนารูโตะนะครับมันก็มีแค่นี้แหละไม่ได้มีเยอะนะโอเคนารูโตะไป นี่คือโมเดลนารูโตะเฮ้ยเท่ขึ้นเยอะเลยนะเท่เหมือนจากคราวก่อนขึ้นเยอะเลยแล้วก็อันแรก skill แรกปุ๊บ กระสุนกงจักรโอเคได้อยู่ต่อไป skill ที่2จำได้แค่ท่าเดียวแหละ <laughs> อันนี้ท่าอะไรวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอฟเฟกต์โคตรเยอะอลังการจัดๆโอเคต่อไปก็จะเป็นคาถาแยกเงานะนี่ อ๋อเป็นการแบบแยกเงาไปจับไว้แล้วก็เราก็เป็นคนเตะคนต่อยประมาณนั้น ต่อไป อันนี้ คืออะไรวะ ฟึบ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้ ฮะอะไรวะผมไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลย <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้เท่นะเนี่ยผมชอบนี่ว่ะเท่ดีแล้วก็กระสุนกงจักรนะครับเนี่ยเท่ดีฟุบ อย่าประมาณนี้นะครับแต่ skill ที่4นี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เนี่ย มันเสกอะไรออกมา อะไรอ่ะตัวอะไรวะน่ะ <laughs> ตัวอะไรวะ เสียดายเนาะนารูโตะไม่มีเปลี่ยนร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับ เสียดายเหมือนกันแต่เมื่อกี้อะไรวะเดี๋ยวขอดูใหม่นะขอดูใหม่อันสุดท้ายละครั้งสุดท้ายมา ฟึบ ใช้ดิ เนี่ยมันคือตัวอะไรวะ เนี่ยตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับผมโอเค หมดแล้วนะครับสำหรับ add-on นี้ก็จะมีประมาณนี้แหละโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on รวมตัวละครอนิเมะสุดเท่นะครับผมเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปตอนนี้ได้เลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ